เอาละครับพี่น้องครับมาพอกันอีกคือเรากับครูหน่อยนะครับ ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ปิยะปิยะพี่ผู้ใดแน่
ตอนนี้ล่อการปล่อยขบวนนะครับ กีฬาสีกีฬาประเพณีกีฬาประจำปีนะครับ เนื่องในวาระวันแม่ นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กิจกรรมที่โดมนะครับ วันนี้นะครับ กิจกรรมที่โดมนะครับ
ไปกับ พี่เอฟพี่เอฟยืมมอไซค์แป๊บเดียวยืมมอไซค์แป๊บเดียวเร็วๆแป๊บเดียวแป๊บเดียว
การเอนะครับผู้ควบคุมดูแลนะครับ
ไปรับมามีไปรับมา
ในการ ปล่อยขบวนนะครับ ในการควบคุมดูแลนะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับวันนี้ ตอนนี้ครูน้อยอยู่ตรงข้างสนามกีฬาบ้านแพงสนามกีฬาบ้านแพง นะครับ โอ้เห็นอาจารย์การใช่แล้ว เห็นอาจารย์การใช่แล้วผู้จัดการของ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับ มาแล้วนะครับ อาจารย์การใช่ นะครับ อาจารย์การใช่
ก็นาชุนเด็
หัวหน้าชุดอยู่บนรถ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีครับ สปอนเซอร์หลักใหญ่ในเท่าที่ไปตามข้อมูลเขาว่าสีน้ำเงินสปอนเซอร์ใหญ่สปอนเซอร์ที่ทุ่มงบมหาศาลยิ่งกว่าโอลิมปิกก็คือหัวหน้าการชัยหมดไปกี่พันล้านวันนี้
ก็ ประมาณ สี่ร้อยกว่าล้านครับ
สี่ร้อยกว่าล้านของป้อมแปมกี่ล้าน
ครับผม ห้าร้อยกว่าล้าน
ห้าร้อยกว่าล้าน เรามีอัดฉีดนักกีฬาไหมครับ
ก็มีครับมีเดี๋ยวรอดูครับผมรอดูครับผม
มี รอดู นะครับรอดู
รอดู
รอดู
หมดไปผมตอนนี้หมดไป
ไม่
ก็ เกือบห้าร้อยล้านแล้วอ๋อ
มีมันนี่อีกสีหนึ่งนะทุ่มมากเลยผมผมรู้ผมรู้ภาย
ซีไหนครับซีไหน
สีแดง
อ๋อ
บ่าวตุ้ยก็มีเตรียมช็อตเด็ดบอกว่าประมาณสองหมื่นล้านวันนี้
โอ้โหของผมห้าหมื่นล้านไม่อยู่แล้ววันนี้
ไม่อยู่ใช่ไหมครับ
ไม่อยู่
ยอมไม่ได้นะครับท่านยอมไม่ได้นะครับยายไรเสียชื่อนี่นะครับ ทีมทั้งนี้เพิ่นพร้อมแล้วครับเพิ่นพร้อมแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแอดมินเสียนนท์แน่นอนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับแอดมินช่องใหญ่ครับ
ช่องใหญ่เลยเหรอครับโอ้นึกว่ามันของเสียนนท์แอดมินช่องใหญ่นะครับเอ้าไม่ยังไม่เห็นท่านมาหาเลย
ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผม มาหาลากลับบ้าน
เอาอีกแล้
<laughs>
ว วันนี้แอดมินเราทำหน้าที่กี่คนครับของวงใหญ่
วงใหญ่มีผมตอนนี้ผมคนเดียว
แนะนำหน่อยว่าเป็นใคร
สวัสดีครับแอดมินเบนซ์ครับผมแอดมินเบนซ์แมน
แอดมินเบน แอดมินเบน
ครับผม ปกติก็ตามกับพ่อโจ
อืม
ก็เลยบ่ค่อยได้มาทายอย่างปานใด
ก็ไม่ค่อยเจอกัน
แมนครับผม
เห็นแวบๆมือมือเดอะซีไปไทยซีรีส์เนาะมือมือที่มือที่เสียนวลบ่มีผู้ทายให้
แมนแมนแมน ส่วนมากจะเป็นมาหาที่แบบออกออกถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
อ่าไม่ค่อยเห็นผมเท่าไหร่
เห็นแล้วครับมือนี้เห็นเต็มๆเปิดตัวที่ช่อง
อ่า
ครูน้อยนะครับ
โอเค
เจ โอ วัน ช่องประท่าน จี โอวัน
แมนแมนครับผมแมนครับผมแอดมินเบนซ์ครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม
ครับ นะครับอ้าวอ้าว แอดมินเบนซ์นะครับอุ้ยฝากเนื้อฝากตัวครูน้อยกับฝากครูน้อยกับฝากเนื้อฝากตัวน้ำเด้อ
<laughs> เดี๋ยวต้อง ได้ครับได้ได้เดี๋ยว
เออน้ำแอดมินเบนซ์
ขออนุญาตไปเอากล้องมาก่อน
เอาเลยครับไปเลยครับบัดนี้
ไปพ่อไปน้ำ
อันนี้เป็นแก๊ปบ่ครับ
แมน
มาใครจะไปโดมนะครับรายได้พิเศษนะครับนี่อาชีพใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับ อาชีพใหม่เกิดขึ้นแล้ว นี่ อาชีพใหม่เกิดขึ้นแล้ว มาดูรอรอสัญญาณรอสัญญาณรอสัญญาณ รอสัญญาณครับตอนนี้ นักกีฬาเขาพร้อมพร้อมให้มันเบิดแห้งแล้วผู้นักกีฬาก็ได้ฮาวคักฮาวแน่ นักกีฬาก็ได้
คือไผ่ บอกพี่เมียวเซียน
นะครับ
เอาเกินมาแล้วว่าหัน
อันนี้ทีมงานของไลฟ์สดนะครับทั้งช่องใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่งความคมชัดของภาพและเสียงได้ทางช่องใหญ่นะครับ ทั้งเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ครับของผู้น้อยก็อาจจะบ่ชัดบ่ยังกะ
เอาแล้วอีพลอยไปนะ
เบิ่งสลับกันไปกันมาให้กำลังใจกันก็แล้วกันนะครับก็แล้วกันนะครับ เอาละครับ ต่างคนต่างทำงานเดี๋ยวก็เจอปัญหาภาคสนามนะครับ เจ โอ วัน นะครับมือใหม่หัดครับ เข้ามาทำคลิปก็จะมีประสบการณ์นะครับ เจ โอ วัน นะครับ เดี๋ยวก็จะมีประสบการณ์เข้ามา ลงหน้างานดีอย่างนะครับพี่น้องที่จะเข้าอบรม เจ โอ ทู นะครับ เจ โอ ทู นะครับที่ต่อหลังไม่บอโจ เรามีพื้นที่ฝึกงานนะครับภาคสนามกับสาวน้อย นะครับในกิจกรรมของโดมหรือกิจกรรมของการแสดงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเขาสามารถ เขาไปร่วมกิจกรรมหรือถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้นะครับซึ่งบอสโจเพิ่นให้ ให้สิทธิพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านการอบรมนะครับ เจ โอ ต่างๆนะครับรุ่นที่สองนะครับ เจ โอ ทู ที่จะจัดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาที่มหาลัยขอนแก่นนะครับ เอ็น บี เอ ก็ฝาก ฝากทักหลังไมค์นะครับ ท่านที่เฮ็ด YouTube มาโดนบ่ประสบความสำเร็จนะครับบ่ อ่าผ่านเกณฑ์นะครับผู้ติดตามบ่ผ่านเกณฑ์ชั่วโมงบ่ผ่านเกณฑ์บ่สามารถเปิดรายได้ลองเข้ามา ร่วมศึกษาเรียนรู้กับคอร์สของบอสโจนะครับรุ่นที่สองนะครับ เจ โอ ทู วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่มหาลัยขอนแก่นคณะ เอ็น บี ภาควิชาบริหารธุรกิจนะครับของมขนะครับทักหลังไมค์เพิ่นเลยนะครับทักหลังไมค์เลย มีจำนวนที่นั่งนาตอนนี้น่าจะร้อยสิบ ร้อยสิบขึ้นแล้วรุ่นนี้น่าจะเยอะอยู่พอสมควรเพราะว่ารุ่นที่แล้วนะครับรุ่นที่แล้วก็เก้าสิบแปดคน เก้าสิบแปดคนที่ลงทะเบียน เข้าร่วมฟังประสบการณ์กับทีมงานของบอสโจผู้น้อยก็ได้รับฉันทานุมัติประชามติจากพี่น้องเก้าสิบแปดคนที่เข้าร่วมให้ดำรงให้เป็นประธานรุ่น ซึ่งก็ยังบ่รู้ว่าบทบาทมีหยังแน่แต่ก็พยายามทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนะครับสิ่งที่เฮ็ดได้ตอนนี้เป็นสื่อกลางในการ สื่อสารนะครับงานต่างๆให้กับผู้เข้าร่วมอบรมนะครับบ่ว่าสิเป็นคำแนะนำบางสิ่งบางอย่างหรือที่ปรึกษาบางสิ่งบางอย่างในเรื่องที่ทำเกี่ยวกับ YouTube นะครับ จากที่ได้รับประสบการณ์ความรู้มาจากการเข้าร่วมรับฟังเพิ่นก็สิ มีการส่งต่อนะครับส่งต่อประสบการณ์เหล่านี้นะครับให้กับ พี่น้อง เจ โอ วัน เฮานะครับ อันนี้ก็คือเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับยังบ่ได้เริ่มขบวนตอนนี้นะครับผู้น้อยก็รออยู่ว่า
แล้วอ่ะนึกออกปะ ให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เพิ่นสิปล่อยขบวนตอนใด
ก็ดูก็เหมือนที่กูบอกอ่ะปีที่แล้วเราตกดูวุ่นวายไปตอนนี้พอพวกเธอมาเต็มขนาดเนี้ย
นะครับ
ไหนๆมาเต็มแล้วก็ต้องทำให้มัน
อาที่โทรเข้ามาก็รอก่อนนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ใส่ไล่อยู่ตอนนี้
อ่ะโอเคตามนี้นะ
ไม่รับใครเลยนะครับ
เดินได้แล้วใช่ไหม ไป
ทักไว้นะครับหูอยู่ว่าเพิ่นทักมาเดี๋ยวนี้
ไปดูแค่ ขบวนตัดริ้วขบวนของ
เอาไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวก่อน คนจำนวนคนเรามันน้อยพยายามทำขบวนให้เราอะดู
นะครับ
กว้างและใหญ่ยาวแต่ให้สวยงามแค่นั้นเอง
ติดต่อครู่น้อยตอนนี้นะครับ
แค่นั้นแหละ
กาติดต่อทั้งขอความไว้นะครับเพราะว่าใส่ไลฟ์สดอยู่นะครับ ว่าได้รับอยู่แล้วนะครับ มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วล่ะอยู่ที่เราจัดการอ่ะเบิ่งบรรยากาศอีกรอบว่าช่วงที่รอนี่แต่ละคนเป็นยังไง แต่ละสีเป็นยังไง ว่างหันละห้าวห้าวอารมณ์เลยบ่ต่อเนื่องเลยนี่เบิ่งทรงเนาะ ว่างหันทรงอารมณ์ต่อเนื่องนึกว่ามันเพิ่นปล่อยมาแล้วเนาะเอาเต็มสูบมาเลยว่างหันอ่ะ <laughs> อ่าเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศ นะครับล่อล่อนะครับล่อไปเบิ่งสีเศร้าแมวเฮา
ห้าสี่สามสอง action
เพื่อนเอ้ยซ้อมลำไม่เยอะกัน เพิ่นซ้อมลำไม่เยอะกันเพิ่น
พยายามบ่แม่นว่าคือต้องไปกิน
คือยังอีกมาดิ
คือเฮ็ดคางเฮ็ดแน่แท้
แถวหน้ากระดาน
เดี๋ยวหน้ากระแดนเรียงแหน่ง
คือสั่งเยอะแท้
ทิ้งห่างระยะกันเด้อ
อย่างอีก
เอาอีกเตะ
เออ
มีอะไรอีก มีอะไรอีก
ถอยหลัง
โชว์ออกมาโชว์ออกมาโชว์มาให้หมด
โคตรโคตรโคตร
บอยับโคตรสร้างกระต้องหมุนใหม่ไม่ได้ได้
เอาคือสร้างเถอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ตีกรรมการ
ว้าย พี่น้องครับอย่าเข้าใกล้เพิ่นนะครับซุ่มมีไม้นี่ผมเป็นตะไว้ใจเด้ เพิ่นว่าแตกมานี่ตีหัวเฮาเป็นตะนายอีหลีเด้นี่
ไล่ตัวแหละเด้อ
เออ
พักค่ะพักค่ะ
อ่าตอนนี้
แถวตอนค่ะแถวตอนเรียง
ตอนนี้ช่องหลักช่องใหญ่ก็ปล่อยเผยแพร่แล้วนะครับ stream ช่องใหญ่ครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ของเพจนะครับออกแล้วนะครับ
กระเจ้าอีน้อง
เริ่มเปิดแล้วนะครับทางช่องใหญ่ก็ได้ช่องครูน้อยก็ได้นะครับเด้อเข้าไปติดตามได้ครับ ครูเอปล่อยแล้วครับ ครูเอปล่อยแล้วครับตอนนี้
ยิ้มนะคะจิกนะคะโบกมือได้สวัสดีได้ บายบายได้ค่ะ
ดูว่าสัญญาณ ปีดแล้วนี่ขบวนจะเริ่มยังไงนะครับดูนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ รถถ่ายทอดสดไปแล้วครับ ยิ้มสวยยิ้มสวย วงโทโยธวาทิตวันนี้เราเราได้รับการสนับสนุนจากดาวอังคารนะครับที่ปล่อยสัญญาณการวงโยโยธวาทิตลงมาทางอากาศ เต้นไหนมันถือกองตึกของดาวอังคารเพื่อนเรื่องห้องมือนี่ อ่าแล้วครับอันนี้ก็คือสีสีแสดครับสีแรกครับ สีแสดสีแรกไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว นี่กระบวนนะครับ
หมุนรอบวงกลม
เราได้ดูเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังครับผู้หน่อยนะครับ นี่ โอ้เสียงวงทุยอาทิตย์จากดาวอังคารเล่นดีเว้ย สีแสดนะครับสีแสด ปันปันนะครับ ขบวนนักกีฬาสีแสดครับมาแล้วครับมาแล้วครับ สีแรกครับมาแล้ว เคลื่อนแล้วนะครับพี่น้องเคลื่อนแล้วเดี๋ยว หน่อยสิพาไปเบิ่งอยู่ตรงหน้าโดมก็แล้วกัน เบิ่งช่วงเดินนะครับช่วงเดินนี่ก็ช่วงมั่นเลยล่ะ ของแท้
มายืนถือไม้ตั้งลงแสงไฟขอแรงใจศรัทธา ให้เสียงธิดา ของโลกาหลาดนภาแปรพันเที่ยวบินดังจากให้สันแถวทงเที่ยวบินดังจากให้สันแถวทงบินจากนกทะลักป่าหงเก้าเหล่าสองฟ้า ตกลงตา
นะครับสีชมพูครับสีชมพูสีที่สองมันมามวนกับเบื้องเอาละตอน สีชมพูมาแล้วสีชมพูนะครับ บรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศโอ้ยสวยมากครับสวยงามสวยงาม สีชมพู สีชมพูนะครับ ไม่อยากพรากเลย ไม่อยากพรากเลย สวยงามมาก สวยงามมากจริงๆครับสีชมพูนะครับ มาในตรีมแบบ ไม่อยาก บ่มีคำสิอธิบายไหม นะครับ คนมันสวยขึ้นมันก็ช่วยไม่ได้ คนสวยขึ้น คนมันสวยขึ้นก็ช่วยไม่ได้จำไม่ได้เนี่ย โอ้โหธิดาธิดามา ธิดามา ธิดามา มีการจุดธูป อ้อแตกมาแล้วที่อ้อแตกแบบ สีชมพูอ้อแตกมาแล้ววันนี้
ทีมงานใครอ้อแตกครับ
อ้อแตกครับทีมนี้ทีมอ้อแตกพนะเพื่อนว่า ของแท้ ของแท้ของแท้ ว้ายเครื่องเสียงเป็นยังไงก็ได้เนี่ยเครื่องเสียงอ่ะ มันคือบ่ได้ดังใจแท้ แบดเบิร์ด
โทรศัพท์มาแต่ยังมีแต่คนโทรมาโหดแม่จ้ะ
<laughs> อ่าคนที่จะโทรเข้านะครับมันมาขัดจังหวะเพิ่นอารมณ์เพิ่นมาต่อเนื่องครับ ท่านผู้ชมสิด่าเอาอยู่เดี๋ยวนี้
มันหลงกดเขอไปนอนแตกนี่อย่างดู
พวนกดเขาเนาะยังพะนะ เอาเอาเอามา นี่ นี่สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เขาจะมาไกลเขาแท้
นั่นบลูทูธ สำบายก็มูก็สิแม่นโซเฟอร์รถนี่ล่ะ สบายแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวจะไปดักยูโดมกันแล้วกันนะครับพี่น้อง
ข้างหลังค่อยมวนแหม
แมนเข้าไปอยู่ข้างหลังดิบ่
ก็แจก
ขอพี่แบงค์หน่อยไหม
แจกฮอดลำโพง เป็นอย่างนอกคนใจคนเดิมมาส่งปุ๋ยขี้ไก่ด้วยนี่
ระวังรถ
เอาครับเดี๋ยวจังพ้อกันในคลิปต่อไปด้วยครับทั้งที่เบิ่งคลิปครับลงก่อนครับ